نی برنامه داری که آقا من یک ماه چی می‌کنم،
กำลังจะ ไปในเมือง ค่ะหลังเลิกเรียนนะ
چی می‌کنم، هیچ برنامه نداری.
ป้าย่าไปกับเพื่อนอามีนะ Kan du komme? Hei.
دیگه این دو.
Hei folkens สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทักทายกลางแดดแสงแสงแดดนะคะ วันนี้ วันนี้ป้าย่ามาเรียนนะคะ ที่โรงเรียนป้าย่ายังไม่เปิดนะ คือป้าย่านั่งรถบัสกับวัยรุ่นมานะคะ วัยรุ่น คือโรงโรงเรียน videregående นะคะ คือสายอาชีพนะของเด็กอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ก็ต้องมาแต่เช้านะคะ หน้าร้อนไม่เท่าไหร่เนี่ย สบายนะ นั่งรับแดดนะคะ แต่หน้าหนาวก็หนาวเอาการเหมือนกันนะคะ เหมือนป้าย่าทำคลิปรอเนาะ จริงๆก็ขอรหัสเขาได้นะคะ แต่ป้าย่าก็ไม่ขอเนาะ ขอรหัสเขาแล้วก็ขอเข้าไปนั่งรอข้างใน แต่หน้าร้อนนะ สบายๆเนี่ยป้าย่าจะมาเล่าในส่วนของการศึกษาเนาะ ทำไมเราต้องเรียน ทำไมป้าย่าต้องเรียน ไปทำงานอย่างเดียวไม่ได้หรอ ได้ค่ะ แต่ว่า
แต่ว่าถ้าเราอยากได้ค่าแรงเพิ่มนะคะ เพราะว่าการที่จะมีใบประกอบวิชาชีพนี่นะคะ เป็นการยืนยันและการันตีว่าคุณผ่านหลักสูตรการสอนนะคะ การอบรมใบวิชาชีพ แล้วเขาก็จะมีใบประกาศออกมาให้ค่ะ เราสามารถเอาใบประกาศเนี้ยออกไปให้กับที่ทำงานของเรานะคะ ไม่ว่าเราจะทำงาน privat หรือว่าทำงาน kommune นะ ก็คือ privat ก็คือ บริษัทจำกัดทั่วไปร้านค้าอะไรอย่างนี้นะคะ เอ่อแล้วก็ kommune นะก็คืองานราชการนะคะป้าย่าคิดว่าเป็นงานราชการนะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือในส่วนของเทศบาลนะคะ โดยรัฐบาลเป็น ผู้ดูแลนะคะ ขึ้นตรงกับหน่วยราชการนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสายสุขภาพนะคะ การดูแลผู้ป่วยหรือไม่ก็ดูแลผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ด้านทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ด้านช่าง แล้วก็ยังมีอีกหลายๆสาขานะคะ การเรียนนี้ก็ขึ้นอยู่กับหลักสูตรของแต่ละการสาขานั้นนะคะ ว่าเขาจะใช้เวลากี่ปีนะคะ ส่วนของป้าย่าเนี่ยใช้เวลาในการเรียนนะคะ ทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติรวมกัน สาม ปี ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องฝึกงานให้ครบ เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ คือทำงานทุกวันนั่นเอง วันนี้ปิดภาคเรียนฤดูร้อนนะคะ คุณครูก็เลยทำคัพเค้กมาให้กินกันในห้องเรียนนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
نی برنامه داری که آقا من یک ماه دیگه چی می‌کنم،
กำลังจะ ไปในเมือง ค่ะหลังเลิกเรียนนะ
چی می‌کنم، هیچ برنامه نداری.
ย่าไปกับเพื่อนอามีนะ
Kan du komme?
ไฮ
دیگه اینی تو که آدم حالا نه خودت باشی جلو
<laughs> ไปในเมืองกับเพื่อนสาว เลิกเรียนกันแล้ว
شما جای من باشه، همین نفر در مقابلتان قرار بگیره،
ไปซื้ออาหาร เอเชียค่ะ
یک در روزی باشه که مثلا بیای پیش مادرت
ตอนนี้ รถบัสเขาให้นั่งฟรีเนาะ
گپ بزنم،
ก็จะนั่งกันเว้นระยะอย่างเงี้ย
یک دو شب بشینه، یک دفعه خودت بخواه یک دو شب باشه که دو شب یعنی باشه چی اصلا قرار نباشه.
สับ สับ หว่าง อย่าง แถวอื่นก็จะสับหว่างเหมือนกัน
فکرش بکن هیچ قدر تو نباشه. گوشیشم باید خاموش باشه بعد از چند وقت چند سال.
อย่างเงี้ย อย่างนี้
خب یعنی چی؟ یعنی واقعا
ก็จะไม่ให้นั่งใกล้กันนะจ๊ะ
احترام از داخل.
รักษาระยะห่าง ที่นั่งข้างๆป้าย่าเขาก็จะเขียนไว้นะคะว่าขอบคุณนะคะที่เว้นระยะห่างกันนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะ ตอนเช้ามีแดด ตอนบ่ายฝนตกนะคะ แต่ว่าป้าย่าเช็คดูแล้วในเมืองฝนไม่ตกค่ะ ก็เลยนั่งรถไปเดินเล่นในเมืองกันนะคะ เดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ หลังจากเดินเล่นกับเพื่อนๆแล้วนะคะ ก็ให้คุณลุงมารับหลังเลิกงานนะคะ แล้วก็ไปกินข้าวกับคุณลุงกันสองคนค่ะ
แดงกับน้ำเงิน มุมแดงมุมน้ำเงิน เอ้ยใช่ไหมลุง ป๋าลุงเจ้าคือรอแท้ปะไง
มาดูดอกไม้สวยๆข้างทางนี้นะคะ เห็นสวยๆอย่างนี้ทางนอร์เวย์ก็อยากกำจัดทิ้งเหมือนกันนะคะ เพราะว่าดอกไม้นี้เป็นปัญหา เพราะรากของต้นไม้ไปทำลายถนนหนทางนะคะ คูคลองของประเทศนอร์เวย์ได้รับความเสียหายมาก พันธุ์ดอกไม้ชนิดนี้ได้แพร่หลายกระจายไปในหลายๆทั่วประเทศนะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหาที่เร่งรัดขึ้นบัญชีดำของประเทศนอร์เวย์เรียบร้อยค่ะ ข่าวจากเพจแปลข่าวนอร์เวย์นะคะ ก็ได้มาแปลข่าวเกี่ยวกับดอกไม้ชนิดนี้เช่นกันนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าลูพินนะคะ ขนาดที่ป้ายาขับออกจากตัวเมืองมาเนี่ย ความยาวของดอกไม้ชนิดนี้ก็ยาวประมาณเกือบ สองสาม กิโลได้เลยนะคะเพื่อนๆ ป้ายาจะบอกว่าที่บ้านป้ายาก็มีอยู่ต้นหนึ่งเหมือนกันค่ะ